อ้าว หาหยังยาย
โอ้ย ขุดมัน
โอ้ย มันอีหยังล่ะนี่
มันข้าวก่ำ
ปาด
พุ้นหัวมัน
โอ้ย ถึงแล้วบ่ ถึงแล้วบ่
ตัวนี้จังไปฝัง ถึงแล้ว
เอามึงดู ปาด มันอีหยังจะไปหัวใหญ่แท้ โอ้ย มันหยังพี่น้อง มึงดู ปาด เพิ่นย่อก็บ่ได้ โอ้ย กินสามบ้านพี่น้อง ปาด พุ้น ยังอีกอยู่ มันอีหยัง มันอีหยังพี่น้อง พุ้น โอ้น โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิโซ่เบิ่ง เอาเมือบ่เบิดดอก โพน มันข้าวก่ำว่าซั่น เอาไปเฮ็ดของหวานบ่
ของหวาน
สิเอาไปแนวใดล่ะบัดนี้ คือสิเอาไปได้ อุ้ย เพิ่นสิเอาไปแนวใดบัดนี้ มันคือย่อได้
แบกเอา
เออ แบกเอาว่าซั่น มึง เราสิแบกได้บัดนี้ เราสิถิ่มเสียม เราสิแบกออกไป พี่น้อง โอ้ย มันเพิ่น เพิ่นหาขุดมันยามแล้ง สิเอาออกเป็นสีกเป็นสีกบ่พ่อเนี่ย อัน สงสัยเพิ่นสิออกเป็นสีก <laughs> ส้มเพิ่นสิเอามันไปวิธีใด
เลย
ฮะ
พังนี่ไว้เลย เออ เต็ม
เออ สับ เออ สับเอาติล่ะ
สับแบบเนาะ
สับเอาเต็มของมันออก สับเป็นอ่อนนี่ก็ เอ้ย พอดี สับออกจาก พอดีเลย
สับนี่เอาก็ไปพังไว้
โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ คือมันข้าวก่ำพี่น้อง เอาสิ สับแต่ว่ามันอ่อนหน่อย นี่พี่น้อง มันใหม่มันก็จะอ่อนแนวนี่ สีงามงาม เอ้ย พุ่น
เอาก็พังไว้เบิดหัวมัน
ถ้าอยากเอาไปสับพุ่นก็เอาไปสับน้ำก็มี ก็ได้ คันอยากเอาไปสับปลูกอยู่ ไว้ปลูกหม่องนาเจ้าของนำ โอ้ ฉันลงหม่องนี้ เกิดจุ่มแต่อยู่นี่แล้ว จุ่มแต่หม่องเดียวแหละเนาะ <laughs> มันหลายๆ เนาะ ลงแต่หม่องเดียว
หม่องเดียว
เออ
ตัวนี้เก่า
เฮาสับอยู่ลุ่มๆ เฮาสีก
เก่าคือได้ขึ้นบาทนะ
เออ เฮาสีกออกมาแล้วมันจะมาสับ สับ สับ
นี่บ่
อ๋อ อุ้ย พี่น้อง มันอีหยังมาโพด สีก็งามงาม พุ้นน่ะ อุ้ย เบิ่งเพิ่น
เนี่ย
อุ้ย คือจังสิเอาไว้ได้เด้นี่ เอาไว้ได้เด้นี่ มันอ่อนเด้นี่ นี่ บาดเทื่อนั้นเฮาจัง บาดเทื่อนั้นเฮาจังสับออก
ตัวนี้จะสับอยู่บ่
แล้วแต่แหละ มันเอาไปกินเหิงได้นะ ความหมายนั่น
แม่นอยู่ เขาจังมาพังก็ได้เนาะ
โอ้ย อยู่นี่มันเกิดสนั่นคือเก่านี่
ตัวใดพอหักออกก็หัก
โอ้ย
ตัวนี้บ่เป็นตาเอาพังหรอกเนาะ
เออ
เอาแบบนี้
โอ้ย พี่น้อง สีเพิ่นก็งามงาม เดี๋ยวบัดเทื่อหนึ่งเอาไปกินน้ำมา กินเด้อพี่น้องเด้อ สิของหวานสู่กินนี่
ไปพังเบิดได้นี่
เออ เออ
แบบนี้เฮาก็พัง มันก็ขึ้น
ป๊าด พี่น้อง มาโพดแต่ โพดแต่พี่น้อง